และสำหรับใครที่สนใจจะ support ช่องผมผมก็สามารถที่จะ สมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มข้างๆปุ่มติดตามในช่องผมก็จะได้ในส่วนของสติ๊กเกอร์ครับผมนะครับที่ตีหมวกที่ผมวาดเองแล้วก็จะมีในส่วนของตัวป้ายชื่อครับผมนะฮะก็เริ่มต้นที่15 บาทต่อเดือนยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่มาสมัครด้วยครับผมนะครับ โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรผมวันนี้จะมาทำคลิปกับผมสอนใช้งานแสงเงา Visual Vibrant ครับผมนะฮะซึ่งไอ้เจ้าแสงเงาตัวนี้ผมมันเป็นเหมือนแสงเงา built-in กับตัวเกมเนาะทีเนี้ย อันนี้จะเป็นของเวอร์ชัน 1.21.80 ครับผมนะฮะ ซึ่งวิธีนี้อาจจะเปลี่ยนไปถ้าเป็นของ 1.21.90 วิธีอาจจะเปลี่ยนไปไม่ใช่วิธีนี้แล้วแต่ว่าอันนี้จะมาสอนของ 1.21.80 กันนะฮะโอเคโดย สมมตินะครับถ้าเกิดเราต้องการจะสร้างโลกใหม่เนี่ยครับผมนะครับปุ๊บ create new world ไปเนี่ยนะครับ ปุ๊บ เนี่ยให้เราเนี้ยก่อนที่เราจะกด create เนี่ยครับผมให้เราก็ผมเลื่อนลงมาตรง experiment ก่อนนะครับจากนั้นให้เราเลือกไปที่ในส่วนของตัว Vibrant Visual ครับผมนะครับให้ทำการกดเปิดนะผมปุ๊บนี่ก็จะมีแจ้งเตือนซึ่งเราไม่สนใจจะเปิดครับผมปุ๊บแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะสร้างโลกได้เลยครับผมนะครับอันนี้ก็มีแจ้งเตือนเหมือนกันเราก็กด create anyway ไปนะครับ ปุ๊บนี่ครับผมเข้ามาก็จะเห็นว่าโลกเราเนี่ยทำการเปิดแสงเงาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะครับบอกเลยว่า อย่างเฟี้ยวผมนะครับนี่นะฮะโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีสำหรับโลกใบใหม่ที่เราแบบ เพิ่งสร้างครับผมนะฮะโอเค ทีนี้นะครับผมจะกลับมาสอนในโลกที่เราแบบสร้างไว้แล้วผมในโลกนี้ผมเคยสร้างไว้แล้วนะครับแต่ผมไม่ได้เปิด experiment ไว้ตอนที่ผมสร้างนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้เปิด experiment ไว้เนี่ยผมเดี๋ยวจะมาให้ดูเป็นยังไงครับผม ทีนี้ถ้าเกิดโลกนั้นเรายังไม่ได้เปิด experiment เนี่ยครับผมนะครับถ้าเกิดเราไปที่ setting ครับผมแล้วไปที่ตรง วิดีโอครับผมนะครับ เราจะได้ลงมาเนี่ยมันจะมี graphic mode ให้เราเลือกตรงนี้มันจะไม่มี Visual Vibrant ให้เราใช้นะฮะซึ่งถ้าเกิดถามว่าเราต้องเปิดยังไงครับผมเดี๋ยวถ้าเราทำการออกจากโลกก่อนนะผม จากนั้นให้เรากดไปที่ Edit ครับผม แล้วก็เลือกไปที่ Experiment แล้วก็ทำการ เปิดได้เลยครับผมนะครับนี่มันก็จะแจ้งเตือนเหมือนกันนะผมปุ๊บทีนี้ก็เปิดก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันก็จะมีผลกับ achievement เนาะ ทีนี้ถ้าเราทำการกด play ไปเนี่ยเอาผมนะครับอันนี้ก็จะมีแจ้งเตือนว่าเราเปิด experiment ไว้ผมไม่สนใจก็กด continue ไปเลยครับผมปุ๊บ นี่ครับผมทีนี้โลกผมที่เปิดสร้างที่พวกทำการใส่ Visual Vibrant เข้าไปเนี่ยก็จะมีแสงเงาเข้ามาครับผมนะฮะนี่จริงๆก็คือถ้าเกิด ใครแบบอยากจะปิดก็เข้าไปปิดได้ครับผมนะฮะตรงนั่นแหละตรงที่ผมให้ดูตอนแรกครับผมตรงวิดีโอนะฮะ ปุ๊บเนี่ยไม่สนใจก็ ปิดไปก็ได้ครับผมนะครับ อันนี้สำหรับวิธีปิดนะฮะ แล้วก็ทีนี้ ถ้าเกิดเรามันก็จะมีให้เราเหมือนปรับอะไรต่างๆได้ด้วยครับผมนะครับ ตรงVibrant Visual เนี่ยครับผมนะครับ ก็เผื่อเครื่องใครเล่นแล้วกระตุกเนี่ยผมก็ลองมาปรับตรงนี้ตรง ในส่วนของตรงนี้ดูครับผมนะครับ จะมี Favor Performance Favor Visual Custom เนี่ยครับผมนะฮะ จะมานั่งเลื่อนปรับตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยนะฮะโอเคครับผม ก็โอเคว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะผมชอบอย่าลืมกดไลค์ช่องสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย